สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็หวังว่าคงจะสบายกันดีนะครับ แต่ก็อย่าลืมกลับมารู้สึกตัวรู้ลมหายใจอยู่กับปัจจุบันกันบ้างนะครับ แล้วสักวันหนึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้มันจะกลับมาหาตัวเราเอง เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยไหมครับ บางครั้งเรารู้จักเมตตาคนอื่น รู้จักให้อภัยคนอื่น แต่กลับพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่เจ็บปวดที่สุด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการรักตัวเอง รักตัวเองอย่างไรให้มีสติ การรักตัวเองนั้นไม่ใช่การหลงตัวเองหรือเห็นแก่ตัว แต่คือการไม่ทิ้งใจตัวเองในวันที่เจ็บปวดที่สุด เพราะมันไม่ใช่การตามใจตัวเอง หรือยึดติดกับความสุขชั่วคราว แต่เป็นการมองเห็นตัวเองตามความเป็นจริง ด้วยสายตาที่เมตตาและปัญญา มันเริ่มจากความเข้าใจว่าตัวเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ที่ไหลไปเปลี่ยนไปเหมือนสายน้ำหรือใบไม้ที่ร่วงหล่นมันจะช่วยให้เราเห็นชีวิตด้วยสายตาที่เบิกบานและอ่อนโยนขึ้น เรามักทุกข์เพราะลืมไปว่าความเป็นฉัน นั้นก็เหมือนภาพวาดบนผิวน้ำที่จับต้องไม่ได้และเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การรักตัวเองอย่างแท้จริง คือการยืนดูความไม่สมบูรณ์ของตัวเองด้วยความสงบ เหมือนมองดอกไม้ที่ร่วงหล่น โดยไม่คิดว่ามันควรจะสวยกว่านี้ หรือคงทนกว่านี้ ชีวิตที่เต็มไปด้วยรอยร้าวและความพลั้งพลาดนั้นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือหลักฐานว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างจริงจัง บางครั้งเราสร้างมาตรฐานให้ตัวเองสูงเสียจนเหมือนคุกขังตัวเอง คิดว่าต้องเก่งกว่านี้ รวยกว่านี้ หรือเป็นที่รักกว่านี้ จึงจะมีความสุขได้ แต่แท้ที่จริงแล้ว ความสุขที่ยั่งยืนเกิดจากการยอมรับว่าแค่นี้ก็พอแล้ว ในวันที่เราได้ทำเต็มที่แล้วแม้แต่ในวันที่เราล้มเหลว ก็ยังสามารถโอบกอดตัวเองด้วยคำว่าไม่เป็นไร เช่นเดียวกับต้นไม้ที่ไม่สามารถเติบโตได้ในชั่วข้ามคืน การเติบโตของมนุษย์ก็เช่นกัน ก็ต้องการเวลาและความอดทน การรักตัวเองคือการให้พื้นที่กับตัวเอง เพื่อแสดงความเปราะบาง โดยไม่เร่งรีบ หรือบังคับให้ตัวเองต้องดีในทันทีเพราะบางครั้งการยอมรับว่ายังทำไม่ได้ในวันนี้ก็เป็นความกล้าหาญอย่างยิ่ง เมื่อเข้าใจว่าไม่มีอะไรคงทน เราก็จะเรียนรู้ที่จะรักตัวเองในแบบที่เราเป็น โดยไม่ผูกความสุขไว้กับเงื่อนไขหรือภาพลักษณ์ใดๆ เหมือนเด็กน้อยผู้โอบกอดตัวเองท่ามกลางสายฝน โดยไม่รอให้แสงแดดมาแล้วจึงยิ้มได้ นั่นคือความรักที่บริสุทธิ์และเป็นอิสระอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทรงเริ่มต้นด้วยการตรัสรู้ด้วยการเข้าใจทุกข์และทรงสอนว่าการไม่ปฏิเสธทุกข์ไม่หนีทุกข์แต่เผชิญหน้ากับมันด้วยปัญญาคือก้าวแรกของความหลุดพ้น เวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยเบื่อหรือผิดหวังแทนที่จะบอกกับตัวเองว่าฉันแย่จังลองเปลี่ยนเป็นเออตอนนี้ฉันกำลังทุกข์และยอมรับมันใจก็จะอ่อนโยนลง และพระพุทธเจ้ายังสอนให้เห็นทุกข์แล้วละซึ่งหมายถึงการมองปัญหาอย่างกล้าหาญแล้วค่อยๆปล่อยวางด้วยปัญญาการรักตัวเองคือการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเองในยามทุกข์ไม่ใช่โดยการซ่อนความเจ็บปวดไว้ใต้ความสนุกชั่วคราวแต่เป็นการถามตัวเองอย่างอ่อนโยนว่าตอนนี้เจ็บตรงไหนและเราประคับประคองใจนี้อย่างไรบางครั้งคำตอบอาจง่ายๆแค่การนอนพักเมื่อเหนื่อยล้าการยิ้มรับเมื่อทำผิดพลาดหรือการบอกตัวเองว่าพอแล้วเมื่อฝันบางอย่างเกินกำลัง ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการไม่บังคับตัวเองให้ต้องสมบูรณ์แบบเหมือนต้นไม้ที่ยอมรับทั้งใบเขียวและใบแห้งโดยไม่รู้สึกผิดการยอมรับว่าบางวันก็แค่หายใจอยู่ก็พอแล้วนั้นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าชีวิตมีขึ้นมีลงการปล่อยวางบางครั้งก็เหมือนการเปิดหน้าต่างให้ลมพัดผ่านไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการยอมรับว่าสิ่งนั้นไม่เหมาะกับเราแล้วอย่างเช่นความฝันที่ตามไม่ถึงบางทีการปล่อยมันไปเหมือนปล่อยนกคืนฟ้าเหมือนปล่อยปลาคืนน้ำกลับทำให้ใจเราเบิกบานขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วความสุขที่แท้จริง อยู่ที่การเป็นมิตรกับตัวเองได้ในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์เมื่อเราเริ่มเข้าใจความจริงของตัวเองอย่างแท้จริงจะพบว่าความรู้สึกที่เป็นเรานั้นไม่ได้ต่างจากเขา ทุกชีวิตล้วนอยากมีความสุขกลัวความเจ็บปวดหวาดหวั่นต่อการสูญเสียและแสวงหาความรักเช่นเดียวกันการรักตัวเองอย่างแท้จริงจึงไม่ได้สร้างป้อมปราการเพื่อปกป้องตัวเองแต่เป็นการละลายเส้นแบ่งที่คอยกั้นขวางใจเราออกจากผู้อื่น เหมือนหยดน้ำที่เมื่อมองลึกเข้าไปก็จะพบเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรการดูแลจิตใจตัวเองก็เหมือนการทำให้ผืนน้ำนิ่งใสที่จะส่งผลต่อพื้นน้ำโดยรอบสงบตามไปด้วยบางครั้งเรามักคิดว่าต้องเลือกระหว่างการรักตัวเองกับการรักผู้อื่นแต่ความจริงทั้งสองสิ่งนี้เป็นด้านเดียวกันของเหรียญเมื่อเราโอบกอดความเปราะบางของตัวเองได้เราก็จะมองเห็นความเปราะบางในใจของผู้อื่นด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้นอย่างแม่ที่รักลูกเพราะเข้าใจว่าลูกคือส่วนหนึ่งของชีวิตเธอนั่นเองการปฏิบัติตนเองด้วยความเมตตา ไม่ใช่จุดหมายปลายทางสุดท้าย แม้เป็นก้าวแรก แต่เป็นก้าวแรกในการเข้าใจสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เมื่อเราหยุดตัดสินตัวเองอย่างรุนแรง เมื่อเรากระทำความผิด เราก็จะเรียนรู้ที่จะไม่ตัดสินผู้อื่นอย่างรุนแรงเช่นกัน เช่นเดียวกับตะเกียงที่ให้แสงสว่างกับตัวเอง ก่อนมันจะแผ่แสงไปยังผู้อื่นโดยอัตโนมัติ สุดท้ายแล้วการรักตัวเองที่แท้จริง จะค่อยๆขยายออกไปอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องบังคับหรือตั้งใจจนเกินไป และมันจะกลายเป็นความกรุณาที่ไหลลื่นเหมือนแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงทุกสิ่งที่พบผ่านโดยไม่เลือกว่าเป็นต้นไม้ใหญ่หรือเพียงกอหญ้าเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ลองเริ่มต้นด้วยการฟังตัวเองวันละนิด เขียนสิ่งที่เรารู้สึกโดยไม่ตัดสิน ปลอบใจตัวเองเหมือนที่เราปลอบใจเพื่อน และหัดให้อภัยตัวเองเหมือนที่เราให้อภัยคนอื่น เพื่อนๆครับ รักตัวเองไม่ใช่เพื่อจะเหนือกว่าใครนะครับ แต่เพื่อที่จะไม่ทอดทิ้งใจของเรา ในวันที่เรานอนร้องไห้คนเดียว ในห้องมืดๆ มันไม่มีใครละครับ นอกจากตัวเราเองที่จะเข้าใจตัวเราเอง ขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ และหวังว่าคุณจะอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นนะครับ และจงรับรู้ไว้เถิดว่าการรักตัวเองที่แท้จริง ไม่ใช่ทำให้ตัวเองดูดี แต่คือการไม่ทอดทิ้งใจตัวเอง ในวันที่มันอ่อนแอ เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตายสวัสดี